ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ PTTLubricants ก็คือ PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ เป็นน้ำมันเครื่องสูตรใหม่ที่พัฒนามาเพื่อรถยนต์ อีโคคาร์ โดยเฉพาะ วันนี้จะไปคุยแบบเจาะลึกเลย ท่านเจ้าของรถยนต์ อีโคคาร์ ต้องดูเลยครับ โดยเฉพาะท่านที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ทั้งระบบฉีดตรงและระบบหัวฉีด พี เอฟ ไอ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยพัฒนามาเพื่อรถยนต์เบนซินเทอร์โบโดยเฉพาะ เป็นน้ำมันตัวแรกที่พัฒนาบนพื้นฐาน EVOTEC เทคโนโลยีเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีตัวใหม่ที่ PTTLubricants จะนำมาใช้ในน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ของเขา และในช่วงทดสอบสมรรถนะ เดี๋ยววันนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ เกรดทั่วไปเมื่อเทียบกับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ของ PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ สมรรถนะแตกต่างกันอย่างไร ทั้งในเรื่องความแรงและความประหยัดน้ำมัน วันนี้ต้องดูเลยครับ ท่านเจ้าของรถ อีโคคาร์ จะเห็นว่าค่ายผู้ผลิตแนะนำน้ำมันเครื่องความหนืดต่ำให้กับเครื่องยนต์ของท่านก็คือ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ แล้วลูกค้าก็มีความกังวลว่าการปกป้องจะเป็นอย่างไร น้ำมันเครื่องใสเกินไปไหม เวลาใช้ความเร็วสูงฟิล์มน้ำมันจะขาดหรือไม่ ตรงจุดนี้ไม่ต้องกังวลครับ เทคโนโลยีน้ำมันเครื่องยนต์ไปไกลมากแล้ว มีการพัฒนาสูตรทางเคมี เพิ่มพันธะโมเลกุลให้มันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น และเมื่อดูที่เลข ศูนย์ ดับเบิลยู นี่คือค่าความหนืดของน้ำมันขณะเครื่องเย็นเลขศูนย์คือเลขที่ต่ำที่สุด ฉะนั้นข้อดีคือน้ำมันเครื่องจะถูกปั๊มน้ำมันเครื่องดูดไปหล่อลื่นเครื่องยนต์และแกนเทอร์โบได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่การสตาร์ทครั้งแรก และการเลือกน้ำมันเครื่องยนต์นะครับก็ต้องดูที่มาตรฐานที่สูงเข้าไว้ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ของรถอีโคคาร์ปัจจุบันนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กเป็นเบนซินพ่วงด้วยระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ รถที่มีระบบอัดอากาศหรือเทอร์โบ เจ้าแกนเทอร์โบจะหมุนเป็นแสนรอบต่อนาที และจำเป็นต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เข้ามาระบายความร้อน ตรงจุดนี้เองที่ทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพเร็ว จากปกติรถยนต์เบนซินจะมีระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือ หก เดือน แต่สำหรับรถเบนซินเทอร์โบระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง และชิ้นส่วนเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆก็มีความซับซ้อน จึงต้องการน้ำมันหล่อลื่นเกรดดี มาตรฐานสูง เพื่อไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนของเครื่องยนต์และระบายความร้อนแกนเทอร์โบ ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันความเสียหายจากการชิงจุดระเบิดที่รอบต่ำในรถอีโคคาร์ที่ติดตั้งเทอร์โบชาร์เจอร์ เพราะมีแรงอัดและความร้อนในห้องเผาไหม้สูงมาก โดยจะมีสารเพิ่มคุณภาพที่สำคัญก็คือสมาร์ทโมเลกุล สารตัวนี้เองที่จะทำให้มั่นใจได้ว่าหมดกังวลกับปัญหาการชิงจุดระเบิดที่รอบต่ำ รวมถึงการปกป้องเครื่องยนต์เทอร์โบ จี ดี ไอ ได้อย่างแน่นอนครับ และน้ำมันเครื่องสูตรใหม่ยังช่วยให้รถของท่านปล่อยมลพิษออกสู่ธรรมชาติได้น้อยลงด้วย เป็นการรักโลกไปในตัว และตัวมาตรฐาน ILSAC จี เอฟ หก เอ บอกอะไรเรา ท่านอาจจะเคยผ่านตามาแล้วว่ามาตรฐานสูงเลยก็คือ จี เอฟ หก มันจะแยกลงไปครับเป็น หก เอ และ หก บี หก เอ เนี่ยสามารถใช้ย้อนหลังในรถยนต์เครื่องยนต์รุ่นเก่าได้ด้วย ฉะนั้นถ้าท่านออก อีโคคาร์ ไปก่อนหน้านี้ ห้า ปี เจ็ด ปี ก่อนยุคเบนซินเทอร์โบเนี่ยเป็นยุค เอ็น เอ ยังไม่มีเทอร์โบ ก็สามารถใช้ตัวน้ำมัน PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ได้เช่นกัน ผลทดสอบน้ำมันเครื่อง PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ออกมาดีในทุกด้านเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของอัตราเร่ง อัตราบริโภคเชื้อเพลิง การขับขี่ที่ไหลลื่น smooth มากยิ่งขึ้น ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือบุคลิกประจำตัวของเครื่องยนต์ สาม สูบขนาดเล็กก็คืออาการสะดุดสะอึกขณะรอบเดินเบาหรือใช้ความเร็วต่ำ ตรงนี้หายไป การขับขี่ smooth ยิ่งขึ้น ผลที่ตามมาก็คือการสึกหรอของชิ้นส่วนรถยนต์ก็น้อยลง สึกหรอจากอะไรเวลาที่เครื่องยนต์เดินไม่เรียบ การขับขี่มีการสะดุดสะอึกเวลาที่ท่านเร่งเข้าไป ก็อาจจะต้องใช้เบรกบ่อยๆ หรือว่าเวลาขับอยู่ที่ความเร็วต่ำอยู่ดีๆกำลังเครื่องยนต์หายไป ท่านก็ต้องเติมคันเร่ง ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นำมาซึ่งการขับขี่ที่มันไม่ smooth ไม่เป็นธรรมชาติ จังหวะมันผิดไปหมด แล้วก็ทำให้รถยนต์เนี่ยสึกหรอ คนที่ขับตามท่านก็ ไม่เข้าใจจังหวะท่านด้วยนะครับ ก็นำมาซึ่งอุบัติเหตุได้ ตรงนี้คือ ผลที่ได้ก็คือการสึกหรอของรถยนต์และเครื่องยนต์ต่ำลง สึกหรอต่ำจากอะไร เมื่อเครื่องยนต์เดินราบเรียบแล้ว ท่านก็สามารถใช้คันเร่งและเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือแม้แต่เวลาขับคลานเข้าไปอยู่ดีๆ เครื่องยนต์กำลังตกลง ท่านก็ต้องแตะหรือเติมคันเร่งเวลาที่รถขึ้นเนิน อย่างนี้เป็นต้น ตรงนี้อาการเหล่านี้หายไปหลังจากที่ผมได้ลองใช้ตัว PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ และความประหยัดน้ำมันที่เราไม่เคยเห็นในรถ Eco Car เวลาใช้งานจริง ตัวเลขระดับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ไม่ยากเมื่อใช้น้ำมันเครื่องสูตรใหม่ของ PTTLubricants ยามที่ขับในเมืองที่ความเร็วต่ำ เครื่องยนต์มีกำลังมาอย่างต่อเนื่อง ขับได้อย่างคล่องตัว เวลาที่ใช้ความเร็วสูงนอกเมือง อัตราบริโภคเชื้อเพลิง อย่างที่ควรจะเป็นก็ทำได้โดยไม่ยากนัก ในเรื่องอัตราบริโภคเชื้อเพลิงวันนี้ทดสอบดูเทียบกันระหว่าง ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ เกรดทั่วไปที่ติดรถมา เมื่อเราเปลี่ยนเป็น PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงดีขึ้นพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ระดับเลขสองหลักนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ได้พิสูจน์ว่าน้ำมันเครื่อง PTTLubricants ของคนไทย คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ข้ามชาติในราคาที่มันสมเหตุสมผลราคาที่ไม่แพงเลย โดยเฉพาะท่านเจ้าของรถ อีโคคาร์ ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ถ้าจะมีน้ำมันเครื่องที่เกรดได้มาตรฐานสูงและ performance ดีแบบนี้ในราคาที่สมเหตุสมผล ผมเชื่อว่าจะทำให้ท่านเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ง่ายขึ้น และเมื่อท่านต้องเลือกน้ำมันเครื่องนะครับ เลือกที่มาตรฐานสูงที่สุดเลย เพราะว่าน้ำมันเนี่ยพัฒนามาเพื่อเครื่องเบนซินเทอร์โบ และย้อนหลังจนถึงเครื่องเบนซินไม่มีเทอร์โบยุคก่อนที่อีโคคาร์ใช้กันมา ตรงนี้จะได้รับการปกป้องเครื่องยนต์และเทอร์โบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็ทำให้อายุการใช้งานมันยาวนานยิ่งขึ้น และนี่คือรีวิว PERFORMA SYNTHETIC ECO Car ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ครับ
I'm on top of the Now I'm living, and the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting.